สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโก้นะครับไตรฮับรถซิ่งนะฮะเราหายจากรายการไตรฮับรถซิ่งกันไปนานนะครับ วันนี้เปิดรายการไตรฮับรถซิ่งมาด้วยนะครับ อุปกรณ์เครื่องครัวเลยนะครับ ก็คือจานนะฮะนี่จานเซรามิก ใครจะมากินข้าวที่ร้านก็กินได้นะ กินลื่นกินไหลนะกินเร็ว
เซรามิก speed มันทำจานได้เหรอวะ
ใช่โอ้ ไปทั่วเราก็เตรียมพร้อมเกิน
จักรยานของพี่ ราคาไม่กี่ร้อยบาท ช้าอืดอาดแต่ก็ made in Thailand
วันนี้เรามาอยู่กับไตรฮับรถซิ่งนะ จะเป็นรถอะไรไม่ได้นอกจากรถไตรนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำคัญของรถไตรในเทรนด์ยุคใหม่นะครับในปี 2025 นี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเทรนด์ของจักรยานมันจะมีความแน่นความโตมากขึ้นนะ ในของชุดขับเคลื่อนนะมันจะดูเต็ม มันจะดูแน่นดูหนานะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ความเต็มความแน่นความหนานะ มันคืออัตราทดที่เราจะใช้กันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะใช้อัตราทดอะไรดีในรถไตรของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะอ้างอิงจากอุปกรณ์ทันสมัยเลยล่าสุดนะครับ Shimano Dura Ace นะครับนี่ล่าสุด Dura Ace นะครับก็จะมีใบจาน 54 นะฮะใบใหญ่เนี่ยจะเป็น 54 นะเขาจะเขียนอย่างนี้ครับใครที่ไม่รู้ว่าจะใช้เบอร์อะไรอยู่นะฮะนี่ 54 40 เขาจะเขียนไว้นะก็คือ 54 40 เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันหนักไปนะครับแต่สำหรับความเป็น all around ความเป็นชุด compact ของรถไตรเนี่ยคือมุมการขับขี่มันเร็วอยู่แล้วพอเราใช้ 54 เนี่ยใน Skylane นะความเร็วสูงสุดในเฟือง 54 เนี่ยจานใหญ่นะมันแน่นอนครับมันจะใช้ power ในการขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้นนะแต่สิ่งที่ได้มาคือความเร็วสูงสุดนะมันจะขึ้นไปอีก เราทำรอบรู้สึกว่ามันหนักนะแต่ตอนที่เราขี่ตามเพื่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกียร์มันมาพอนะหรือเกียร์มันไม่พอถ้าเกิดเราใช้ใบที่มันเล็กเกินไปนะแต่ก่อนเราจะใช้กัน 50 52นะพอขี่ตามโอ้เกียร์หมดนี่รอบขาประมาณ 120 แล้วเนี่ยเร่งยังจี้ไม่ขึ้นเลยหรือว่าขึ้นเป็นหัวลากนะแบบรอบมันหมดนะครับอันเนี้ยอัตราทดที่มีทำ high speed ได้มากขึ้นจานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะช่วยได้นะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันใหญ่ไปอีกนะเราก็จะชดเชยด้วยนี่ครับ เฟืองหลังอันนี้ที่เราเรียกว่าสเตอร์นะหรือเรียกว่าเฟืองท้ายจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าจุดนี้ครับคือจุดเปลี่ยนนะครับของจานหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะถ้าใครที่ยังงงอยู่ก็คือเฟืองซิ่งนะหรือเฟืองที่เป็น compact นะครับมากขึ้นเนี่ยหรือเฟืองที่จะใหญ่ขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยแต่ละเฟืองอาจจะมีความไม่เท่ากันอยู่นะครับในเราจะอ้างอิงจากเฟือง 12 speed เนาะที่มันมีอัตราทดเรียงเกียร์ high speed เกียร์ low speed ที่ไต่เขานะซึ่งมันทำอัตราทดได้ค่อนข้างดีอันเนี้ยเราจะมาปรับข้างหลังแทนซึ่งถ้าเกิดจานหน้ามันหนักเกินใช่ไหมเราก็ปรับข้างหลังให้มันเบาขึ้นนะถ้ามันยังเบาไม่พอเราก็เบาขึ้นไปอีกนะจนเจอจุดที่มันทำความเร็วเข้ากับหัวใจกับรอบขาของเราเจอจุดเมื่อถึงว่ามันช้าไปเนี่ยเราก็ปรับให้มันหนักขึ้นตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนช่วยได้เยอะในเกียร์ 12 speed เทรนรุ่นใหม่นะและอีกอันนึงนะครับมันก็จะมี SRAM เหมือนกันนี่ SRAM เขาก็จะทำมาก็เป็น มี 46 มี 48 อันนี้เป็นใบคู่นะครับ จะมี 52 54เหมือนกัน เหมือน Shimano 54 เหมือนกัน และล่าสุดก็คือ SRAM ก็จะมีจานใบเดี่ยวที่เป็น Aero นะ Aero แบนๆ ก็คือจะมีตั้งแต่ 50 52 54 ล่าสุดเห็นเหมือนมีโอ้ใหญ่อะ60 มั้ง แต่ว่าเหมือนยังไม่มีขายให้กับนักกีฬาทั่วไปนะครับ แล้วก็อีก option หนึ่งครับสำหรับคนที่ขี่ Skylane นะ ก็คือแน่นอนว่าสายซิ่งสายแรงนะหนุ่มๆ ขาโตๆอย่างเรานะครับ แน่นอนความเต็มความแน่น มันต้องนี่แน่นอนครับใบ Aero นะ อันนี้ก็คือจะเป็นใบที่เรากดซื้อออนไลน์กันมานะ อันนี้จะเป็นขนาด 56 นะครับ สเปคก็คือใช้กับ Shimano นะครับ เป็น one by นะ เป็นจานเดี่ยวนะครับ ตัวลักษณะของฟันจะไม่เหมือน Shimano นะนี่ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น narrow wide นะฟันมันจะยาวนะ เวลาที่เราใช้มุมเฟืองหลังอะที่มันเยอะเยื้องๆกันเยอะๆอะครับ ตัวเนี้ยโซ่มันจะไม่ตกนะ เพียงแต่ว่าข้อเสียของมันคือเสียงมันดังอันเนี้ยนี่หาซื้อกันได้นะ 2,000 กว่าบาท 3,000 ก็มีให้ใช้กันเยอะเลยนะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่นิยมมากในบ้านเราแล้วก็ในแถบเอเชียที่เราเห็นกันนะตอนนี้คือมันมาจากจีนนะเนี่ยเราสั่งซื้อกันมาหรือใครที่ชอบความสุดอ่ะอันนี้มันจะมียี่ห้อหนึ่งยี่ห้ออันนี้เป็นซื้อจากเว็บเหมือนกันนี่ก็คือเป็นแบรนด์ high-end เหมือนกัน Digilit นะ เป็นคาร์บอนเนี่ยดูเป็นโป่งๆ aero ไม่ aero เลยนะ แต่แข็งมากนะครับเนี่ยอันนี้แบรนด์เนี้ยเขามีแบบเป็นใบทึบแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้มันจะใบเนี้ยมันจะสตาร์ทอยู่ 48 50 52 อันนี้ 52 จนถึงเทรนด์ล่าสุดที่เราเห็นใน TT ก็เป็น 62 นะครับ บางคนบอกโห 62 จะขี่ไหวเหรอ แน่นอนครับขี่ไม่ไหวครับ <laughs> แต่ว่าเราก็จะมีอัตราทดที่เข้ามาช่วยนะ เพียงแต่ว่ามันทำให้เราขี่ได้จริงครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มามันไม่100%ซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับเราอยู่ดีครับ แต่เราขี่ไหวไหมคำตอบคือไหวครับ แต่ว่าในทางกลับกันคือการใช้งานมันจะไม่ครอบคลุมกับเรานะครับ แต่สำหรับ Skylane อาจจะไปได้นะครับ ถ้าเราขี่ใช้โดยขี่กลุ่มอย่างเงี้ย คือพอจานมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราขี่กลุ่มเนี่ยอาจจะใช้วัตต์น้อยลง รอบขาน้อยลง heart rate น้อยลงนะครับ เพียงแต่ว่าอัตราทดเนี่ยมันหนักเกิน เวลาเราเร่งเนี่ยมันจะกระชากกล้ามเนื้อเราแล้วก็หัวใจเรา ซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ยมันสวิงมากเกินไปครับ สูงสุดต่ำสุดตรงกลางมันหาไม่เจอนะ แสดงว่ามันใหญ่ไป แล้วใช้จานเบอร์อะไรดี คำถามเนี้ยเจอบ่อยครับ ใช้จานเบอร์อะไรดี ใช้จานเบอร์อะไรดี ไม่มีคำตอบครับ แต่ว่าอยู่ตรงกลางตรงกลางที่สุดเบอร์อะไรดีคำตอบคือใบ 54 56 ครับ ที่เป็นใบคู่ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างใบ 54 56 ที่เป็นใบคู่ให้ดูครับ ส่วน 54 เราพูดไปแล้ว เมื่อกี้เป็น Shimano Dura-Ace ส่วน 56 อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์คาร์บอนไทเทเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ อันนี้จะเป็นอัตราทด 56 44 เป็นใบคู่นะครับ 56 คือวงนอกนี้นะครับผม ส่วน 44 คือวงในเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ 4 รู100 ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นใบเดี่ยว 5 รูนะสำหรับใบ 56 เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วอะครับจะเป็น หนุ่มๆขาแรงนะอย่างเรากันใช้กันนะครับ ก็เป็นอัตราทดที่นุ่มนวลนะครับ ชวนสะโพกตึงพอสมควรนะครับ เวลาเร่งนะ แต่ว่าในทางที่เราอยู่บน aerobar ความเร็วนิ่งๆ ตามลมเนี่ย เราจะรู้สึกโอ้โห 56 เนี่ยเนียนกริปเนียนกริปแล้วข้างหลังเนี่ยพอมาทดส่วนใหญ่ 56 อ่ะเขาจะใช้เฟืองหลังกับ 30 Shimano รุ่นใหม่จะเป็น 30 32 เอ้ย30 34 อะไรเงี้ยนะครับ ใน 12 speed นะ แต่อันนี้เป็น SRAM ก็คืออัตราทดมันจะใกล้ๆกันประมาณนี้ การเรียงนะฮะ มันก็จะละเอียดขึ้นใน 12 speed สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเส้นรอบวงของจานนะครับ แล้วก็เฟือง แล้วก็ที่เราแต่งกันเยอะๆ ก็คือลูกรอกเซรามิกนะ กลมๆ ลูกกลมๆนะ ความใหญ่ความโตเนี่ยมันมีผลจริงๆนะครับ ซึ่งเขาจะเรียกกันว่าในมุมโซ่ที่เป็น optimum chain ring นะ ก็คือมุมโซ่ที่มันตรง มุมที่ตรงนะครับ เดี๋ยวหยิบโซ่ให้ดูครับ การที่โซ่มันอยู่ในแนวตรงนะครับ นี่คือความอิสระของโซ่มันไปได้หมดครับ แต่ว่ามุมที่ดีที่สุดอ่ะมันจะไม่ใช่มุมอย่างนี้เห็นไหมอันนี้เราใช้อัตราทดที่ไม่สมส่วนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ คือเราใช้จานหน้าสมมุติจะใหญ่ที่สุดเลย 62 ที่หาได้ตอนนี้ กับข้างหลังเราขี่สบายประมาณเฟืองใหญ่อย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนเนี่ยโซ่มันจะเยื้องอย่างนี้ ถามว่าขี่ได้ไหมมันขี่ได้ครับ แต่ว่า optimum chain ring มันไม่ใช่ตรงนี้ optimum chain ring เนี่ยมันคือจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาลงสมมุติว่าเราได้อัตราทดที่รอบขาเนียน หัวใจเนียนนะ ตอนนี้เรากำลังควงสะดวกเลย หายใจนิ่งๆ มองทางนิ่งๆ โอ้โห ตอนนี้ความเร็วนิ่งมาก เนี่ยครับ optimum chain ring นะ มันจะตรงอย่างนี้เลย มันจะไม่บิดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมุมที่เร็วที่สุดที่ flow ที่สุดนะครับ อาจจะเร็วที่สุดไหมอาจจะไม่ใช่แล้วกัน แต่ว่ามันเป็นมุมที่ได้พละกำลังแล้วก็การส่งกำลังทุกอย่างมัน flow และเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามีให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นอัตราทดเฟืองหลัง 30 นะครับ โซ่จะเป็นตัวนี้ใช้อยู่ 118 ข้อกับ Ceramic Speed Oversize Pulley นะครับ เป็นลูกใหญ่ กับอัตราทดจานหน้านะครับ นี่จะเป็น 54 อันนี้ลูกค้าจะเน้นเป็นแข่งไตรนะก็คือเป็นเซต all around นะจะมีเฟืองหลัง 2 เซตเฟืองหลังจะมี 30 กับ 34 แต่อันเนี้ยจะเป็นสเปค Skyline ที่ค่อนข้างเร็วพอสมควรแล้ว แต่ว่าไปลงสนามไตรกีฬาได้นะครับ สนามที่ออกโค้งได้เร็ว เปลี่ยนเกียร์ได้ไวนะครับ แล้วก็อัตราทดที่ค่อนข้างเรียงพอสมควร แล้วก็ Optimum Chain Ring ลูกค้าก็เจอแล้วนะครับ ก็จะนี่ แล้วเราดูกันมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ อันเนี้ยครับ แนวโซ่เห็นไหมนี่แนวโซ่ตรงนี้นะครับ สุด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 ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ตรงกลาง มุมเนี้ยครับ มันจะตรงที่สุด เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่ใช่ Optimum Chain Ring เนี่ย แล้วเราดูข้างหลังครับ กับข้างหน้าเนี่ยมันมีความต่างเห็นไหมแนวเยื้องเนี่ยมันเยื้องกันเกินไปนะครับ แนวเส้นตรงตรงนี้มันไม่ตรงกัน ตรงนี้แหละครับ ถามว่าเป็นผลเสียไหมมันไม่ใช่ผลเสียครับ แต่ว่าในทางที่เราขี่ยาวๆครับยาวๆแล้วมุมที่มันได้เปรียบที่สุดก็คือ optimum chain ring ตรงเนี้ยคือเป็นมุมที่ได้เปรียบที่สุดนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งสิ่งที่จะช่วยได้ให้ โซ่มัน flow มากขึ้น ให้อัตราทดเนี่ยได้ส่งผลได้อย่างละเอียดขึ้น เหมือนเราแต่งจูนละเอียดอีกนิดนึงก็คือลูกรอก Ceramic Speed ครับ นี่เทรนด์ใหม่ก็คือจานหน้าใหญ่นะ ดูสังเกตแนวโซ่นะครับ มันจะขดตัวน้อยลงมาก เพราะว่ามุมเนี้ยมันกว้างขึ้นนะ โซ่มันจะขดตัวน้อยลง มุมหลังขดตัวน้อยลงเนี่ยลูกรอกมันใหญ่อย่างนี้เลย ขดตัวน้อยลง ขดน้อยลงเนี่ย มุมที่ส่วนใหญ่จะมาสูญเสียแรงมันจะอยู่แถวๆนี้ มันจะหักมุมเยอะแถวเนี้ยครับ เวลามันหมุนนะ เห็นไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะ mark ไว้ว่าประมาณตรงนี้คำว่า DT Switch ในอัตราทดข้างหน้า 54 กับเฟืองหลัง 11 แล้วก็ทดด้วยลูกรอกอันเนี้ย ใน 1 รอบขาจานหมุนเนี่ยครับ ล้อหมุนกี่รอบ เดี๋ยวดูที่ตรงนี้นะครับ เริ่มนับจากตรงนี้ 1 2 3 4 5 นะ 1 รอบขาจานเท่ากับ 5 รอบของล้อครับ เพราะฉะนั้นสมมุติรอบขา 90 ต่อนาที โห เอาเป็นว่าไม่คำนวณให้ดูแล้วกัน เอาเป็นว่า 1 รอบขาจานนะครับ มันหมุนได้ขนาดนี้ ซึ่งแสดงว่าอัตราทดที่มันใหญ่ขึ้นน่ะมันจะทำได้เยอะกว่านี้ครับ จานที่มันใหญ่ขึ้นอาจจะเป็น 1 รอบขาจานล้อหมุนได้ 7 รอบนะ ซึ่งแสดงว่ามันเร็วมาก แต่อย่างที่บอกครับอัตราทดอ่ะมันขึ้นอยู่กับการใช้งานในประเภทการใช้งานของเรา แล้วก็กำลังของเรานะครับ เพราะฉะนั้นความเหมาะสม ของชุดขับเคลื่อนนะ ใครที่กำลังจะประกอบรถใหม่ หรือว่าใครมีรถเก่าอยู่ อยากจะปรับอัตราทดใหม่นะฮะ กับการใช้งานของเราหรือว่าอยากจะได้ character ใหม่ของรถนะครับ อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่อัปเกรดแล้วเหมือนได้รถใหม่เลยครับ จริงๆเราก็ทำกัน เยอะนะ รถแบบรถวินเทจบางทีรถแบบปี 2015อย่างเงี้ยครับ มันมีความซับซ้อนหาหูสับจานไม่ได้ เกลือแตกกินน็อตหักอะไรเงี้ย แล้วก็ออกไปเลยเนี่ยครับ มันก็เป็น option ใหม่ก็คือ จานหน้าใบเดี่ยวครับ เอามาเสียบไปเลย มันก็จะเป็นลักษณะ สมมุติเรามีขาจานอันนี้อยู่เห็นไหม อันนี้คือ 105 R 7000 ปีก็ค่อนข้างเก่านะ เราก็มาใส่เนี่ยครับ เสร็จละ งบประมาณอยู่ที่ถ้าไม่เปลี่ยนโซ่ใหม่แล้วกัน ก็คือประมาณ 2,800 อะไรเงี้ย ได้เหมือนได้รถใหม่เลย ได้อัตราทดใหม่ เหมือนรถมันเปลี่ยนไปเลยครับนะฮะ แล้วก็ใครที่กำลังจะประกอบรถใหม่ จะแต่งรถเก่าให้เหมือนรถใหม่นะครับ หรือใครจะทำรถใหม่ให้มันเต็มขึ้น จูนให้มันละเอียดนะครับ เริ่มตั้งแต่ชุดขับเคลื่อนอัตราทดไล่ลูกปืนใหม่นะ ลูกปืนนี้ก็มีผล หรือจะปรับ fitting ปรับมุมโซ่เซตเกียร์ ปรับ synchronize เกียร์ เกียร์มันเป็น synchronize ด้วยนะครับอันเนี้ยจะบอกว่าเกียร์มันฉลาดด้วยนะถ้า 12 speed นะฮะ ใครจะจูนปรับละเอียดรถนะครับ ก็สามารถปรึกษาติดต่อกับเราได้นะครับ ที่ Trihub Thailand กรุงเทพกรีฑาซอย 16 นะครับ และก็สำหรับสาระดีๆแบบนี้หรือว่า รูปอัปเดตแฟชั่นของจักรยานเทรนด์ของจักรยานนะครับ หรือว่านัดคิวปรับรถ fitting รถประกอบจักรยานล้างทำความสะอาดนะครับ หรือจะ ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการปรับแต่งจักรยานนะครับ เราก็จะมีอัปเดตให้ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ หรือใครที่ ไม่สะดวกในการพิมพ์หรือการส่งรูปพูดคุยอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่มีเวลาสามารถโทรเข้ามาที่หน้าร้านไตรฮับได้นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามตามสื่อโซเชียลมีเดียของเราด้วยนะครับผมทาง Facebook Instagram YouTube นะครับ Trihub Thailand นะฮะหรือจะเป็น Line นะครับ Trihub Thailand เช่นกันครับ ไว้คุยไว้ซื้อขายติดต่อกับเรานะครับนะฮะยังไงฝากไตรฮับไปด้วยครับแล้ววันนี้โก้ไตรฮับรถซิ่งสวัสดีครับ
จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ถึงช้า